พอเปิ้ลแล้วกันเนาะ เนี่ย อันนี้ บอกว่าหมอบอกว่าพยาบาลว่าคนทิพย์กายทิพย์ของพระเจ้าอยู่ ตุ้มถวายพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนี่อันนี้แหละ อันเนาะ นี่ก็ ถูกได้ นะอย่างนี้ถูกอัน แต่ของคนอื่นมันได้แค่ ก้าเปล่านะแต่ของคิงนี่แป้งนะ ผมเป็นคนรักพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เป็นเด็กจำความได้เติบโตขึ้นมาชอบวาดรูป ก็ชอบพระเจ้าอยู่หัวมากแล้วรักพระเจ้าอยู่หัวเพราะเห็นพระเจ้าอยู่หัว ไปที่นู่นที่นี่แล้วมาเชียงราย มาช่วยชาวเขามาช่วยอะไรผมชอบมากแล้วผมก็รักพระเจ้าอยู่หัวขณะที่ผมเป็นเด็ก ผมเรียนวาดรูปจึงรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวชอบวาดรูปพระเจ้าอยู่หัววาดรูปเก่งด้วย แล้วผมก็ ปรารถนา คิด ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรียนอยู่เพราะช่างว่าวันหนึ่ง จะขอมีโอกาสถ้าเราเก่งเราจะได้เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวได้ทำงานให้แก่พระเจ้าอยู่หัวนี่คือความตั้งจิตตั้งใจ เรียนศิลปากรจบเรียบร้อย จึงยิ่งทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงพระอัจฉริยภาพมากในเรื่องของการวาดรูปผมสตัดดี้เรียนรู้เรื่องวาดรูปวาดของพระเจ้าอยู่หัวทุกรูป และวันหนึ่ง อาจารย์ผมเนี่ยบอกกับผมว่าอาจารย์ผมน่ะเคยเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวถวายงาน บอกกับผมว่า เหลิมรู้ไหม พระเจ้าอยู่หัวได้เคยรับสั่งว่า งานศิลปะประจำ รัชกาลของพระองค์ไม่มี มีแต่ลอก ไม่ว่ารูปวาดไม่ว่าสถาปัตยกรรมไม่ว่างานประติมากรรม ก็ลอกราชการอื่นหมด งานศิลปะประจำรัชกาลของพระองค์ท่านไม่มีเลย อาจารย์ผมเป็นคนบอก ผมนั้นตั้งใจเลยตอนนั้นผมตั้งใจเลยว่าผมจะทำถวายงานให้พระเจ้าอยู่หัวที่เป็นงานศิลปะในยุคสมัยใหม่ที่ไม่ลอกราชการใด ผมจึงเลือกเรียนวิชาศิลปะไทย เพื่อที่จะสร้างงานศิลปะไทยให้พัฒนามาสู่ความเป็นศิลปะ ยุคสมัยของพระองค์ท่าน ผมจึงอุทิศตัวเดินทางไปที่วัดพุทธประทีปที่ลอนดอน เพื่อที่จะ เขียนรูปอุทิศตัวเองเขียนรูปร่วมกับ รุ่นน้องผมคนที่ชื่ออาจารย์ปัญญาวิจิตรสารและ น้องนุ่งจากศิลปากรและพ่อช่างไปช่วยกันเขียนรูปถวายท่านเป็นงานศิลปะที่เป็นสมัยใหม่ ที่ไม่ลอกราชการใด นั่นคือผมอุทิศตั้ง4 ปีที่นั่น หลังจากกลับมา พระเจ้าอยู่หัว ทำเรื่องพระมหาชนก คิดในเรื่องของ พระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์พระมหาชนก และต้องการภาพประกอบ หนังสือพระมหาชนก จึงเลือกศิลปินที่จะมาเขียนภาพประกอบ พระมหาชนก วันที่ผมเข้าเฝ้าวันแรก พระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งถามว่าใครเป็นคนวาดรูป วัดพุทธประทีปกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ผมก็ยกมือ ข้าพเจ้าพระเจ้าค่ะท่านรับสั่งว่าดีดีมากนั่นแหละคืองานศิลปะประจำสมัยใหม่เป็นงานศิลปะสมัยใหม่ อยากให้ พระมหาชนกได้วาดงานศิลปะที่เป็นศิลปะ ประจำพระองค์ท่าน อย่าลอกจิตรกรรมฝาผนังอย่าลอกงานศิลปะ เก่าๆ ของรัชกาล อื่น ขอให้สร้างเป็นงานศิลปะ ที่เป็นสมัยใหม่ นั่นคือที่มาของหนังสือพระมหาชนก หนังสือพระมหาชนกจึงรวบรวมงานจิตรกรรมที่เรียกว่าศิลปะประจำรัชกาลที่ 9 จากศิลปินทั้งหมด 8 ท่าน ผมได้ มีโอกาสได้เลือกทำใน ตอนที่ดีที่สุดนั่นก็คือตอนพระมหาชนกออกเรือแล้วเรือแตกแล้วว่ายน้ำ7 วัน 7 คืนนั่นเป็นภาพไฮไลท์ของพระมหาชนก การถวายงานพระมหาชนกนั้น จึงทำให้ผมล่วงรู้หลายๆอย่างจากพระองค์ท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างผมเห็น พระองค์ท่าน ตรวจงานของพวกเราเป็น ปึ้งใหญ่ขนาดใหญ่แล้วก็สเก็ตของเราเป็น หลาย จะเป็นร้อยรูปที่ท่านพระองค์ท่านเอากลับไปที่วังแล้วก็ ท่านขับรถมาเอง ท่านขับรถแล้วหอบรูปของพระองค์หอบรูปที่ท่านตรวจ แล้วท่านมาถึง ก็หอบลงรถคนเดียวขับมาคนเดียวแล้วก็เอามาวาง แล้วก็บอกว่า เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลย ท่านรับสั่งกับพวกเราพวกเราตกใจมากที่เขาเฝ้าทุกคนตกใจมาก เราไม่เคยคิดเลยว่าพระเจ้าอยู่หัวขับรถมาเอง แล้วหอบงานปึ้งใหญ่ มาด้วยตัวเอง แล้วก็มาวางแล้วบอกว่า เราไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเนี่ยไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ทรงตรวจอย่างละเอียดแล้วมี พระราชวินิจฉัยรูปอย่างละเอียดไปหมดว่าอันนี้ควรจะอย่างนั้นควรจะอย่างนี้นู่นนี่ทีละรูปทีละรูปแล้วผมอะ แทะอยู่แทบพระบาทเป็นผู้ เหมือน จับรูปทีละรูปให้พระองค์ท่าน ได้วินิจฉัยแต่ละรูปให้พวกเราฟัง นั่นคือสิ่งที่เราเห็นว่า โอ้เป็นความยิ่งใหญ่เหลือเกินเลย คือพระมหากษัตริย์ ที่ทุ่มเทกับทุกอย่างอย่างละเอียดอย่าง ละเอียดทุกอย่างแล้วทุ่มเทมากๆเลย นั่นแหละคือที่มาและเหตุ ที่ทำให้ผมเนี่ย ต้องถวายชีวิตตัวเอง ถวายชีวิตตัวเอง ตั้งใจวันนั้นเลยว่า เสร็จพระมหาชนก กูจะกลับบ้าน กูจะกลับบ้านแล้วกูจะมาทำ กูจะทำสิ่งที่ พระองค์ท่านปรารถนา สร้างให้ จนวันตาย ทุ่มเท จะทำศิลปะที่ยิ่งใหญ่ประจำรัชกาลของท่าน กูตาย ทุ่มเททำจนวันตาย ผมไม่รู้จะพูดอะไรนี่คือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่สุดตั้งแต่ผมเด็ก ผมรู้จักพระเจ้าอยู่หัว ผมรัก แล้วผมก็มีโอกาสอย่างที่ผมฝันผมก็ได้ใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวอยู่ใต้พระบาทท่าน ทำงาน ผมไม่ได้ทำงานพระมหาชนกอย่างเดียวผมทำเหรียญ เมื่อท่าน ประชวรครั้งแรก ผมออกแบบเหรียญ ผมทุ่มเท วัดลงคุณ คือ ทุกอย่างคือความรักวัดลงคุณคือสิ่งที่ผมแทนพระคุณท่าน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่าน ผมอยากทำ ถวายท่าน ผมอยากทำให้มันยิ่งใหญ่ที่สุด ให้คนทั้งโลกรู้จักงานศิลปะของยุคสมัยของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือสิ่งที่ผมปรารถนาเพื่อตอบแทนพระคุณของท่านที่ท่านเมตตาต่อประชาชนทั้งประเทศ ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อประชาชน พอแล้วครับ